สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาชมต้นโกศลกันนะคะ โกศลพันธุ์ใหญ่ใบใหญ่มากเลยนะคะ สีสวยด้วย เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังฮิตนิยม นำมาปลูกกันนะคะ โกศลก็จะเป็นไม้เก่าโบราณที่คนไทยที่ปลูกมานาน และเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับในบ้านเรือนอีกด้วย และที่สำคัญเป็นไม้ราชินีใบ ใบของต้นโกศลจะมีหลากหลายสีกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบใหญ่ๆ ใบกลมๆ เป็นพันธุ์ที่คิดค้นได้ ก็จะมีหลายสีเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น สีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเหลืองอมชมพูด้วยค่ะ ปกติเราก็จะเห็นเป็นใบเล็กกันนะคะ ที่สำคัญใบของต้นโกศลจะวางตรงไหน ทุกคนต้องเหลียวมองกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีดำกันนะคะ สีสันสดใส ใบใหญ่ มันวาว มองแล้วไม่น่าเบื่อกันเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอมดำ แล้วก็มีสีสันสวยงามมากเลยค่ะ ก็เป็นไม้ที่น่าจะนำไปปลูกกันเลยนะคะ ส่วนมากจะปลูกไว้บริเวณบ้านเรือน สำนักงาน หรือร้านค้ากันค่ะ การดูแลรักษาโกศลนะคะ โกศลจะชอบน้ำปานกลางที่สำคัญ อย่าให้น้ำขังในกระถางโกศลกัน การรดน้ำวันเว้นวันนะคะ ในช่วงอากาศไม่ร้อน ถ้าช่วงอากาศร้อนจัด หรืออากาศแห้ง ก็สามารถรดได้ทุกวันเลยค่ะ สังเกตเวลารดน้ำนะคะ ให้น้ำซึมออกจากกระถาง ไม่งั้นรากของต้นโกศลก็จะเน่าและตายไปนั่นเองค่ะ ควรรดน้ำตอนเย็นนะคะ ซึ่งจะทำให้ต้นโกศลสดชื่น และจะช่วยเรื่องสีของใบ ถ้าจะทำให้ต้นโกศลมีสีสวยด้วยค่ะ แสงแดดประมาณให้เพียงพอกับต้นโกศลนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของต้นโกศลด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่บางสายพันธุ์ก็ไม่ค่อยจะมีสีสักเท่าไหร่ แม้จะเร่งอย่างไรก็ไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าโกศลมีอาการเหี่ยว คือ หนึ่งนะคะ น้ำไม่พอค่ะ สอง ก็คือแฉะ และรากเน่าเลยค่ะ วิธีทดสอบนะคะ ก็โดยการลดน้ำเข้าไป ถ้าเราลดน้ำเข้าไปแล้ว เกิดทำให้สวยสดใส นั่นก็เพราะโกศลต้องการน้ำค่ะ